สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ค่ำคืนนี้นะฮะลุงหนวด จะพาท่านผู้ชมนะฮะ มาส่อง ดูทุเรียนตอนกลางคืนนะครับผม ครับหลายท่านก็สงสัยนะว่าเอ๊ะทำไมส่องมาดูมาทำไม นะฮะก็ขอเรียนอย่างนี้นะครับว่าตอนกลางคืนแมลง ปีกแข็งหรือแมลงที่มันหากินตอนกลางคืนนะครับ โดยเฉพาะแมงกินูน นะฮะ มันจะบินออกมาแล้วก็ กลางคืนก็จะออกมาหากินนะครับ ชอบมากครับใบทุเรียนนะครับ ดังนั้น เราจะต้องมาส่องดูเพื่อที่จะ สังเกตนะฮะว่า ทุเรียนของเราถูกทำลายหรือไม่ ถ้าเกิดเราส่องไฟอย่างแบบนี้นะครับถ้าหากว่ามี แมลงอยู่ หรือ มากัดกินนะฮะมันก็จะบินนะเราจะเห็น นะครับและก็เขาจะบินมาเล่นไฟด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ย เราจำเป็นฮะนานๆครั้งเราก็มาส่องดูนะครับ แต่ ทุเรียนต้นนี้นะหรือทุเรียนสวนผมเนี่ย แต่เดิมนะฮะถูกทำลายนะฮะ เห็นไหมฮะ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็ถูกทำลาย โดยการมากัดกินนะฮะผมก็ได้มาส่องแล้วก็ พบเจอนะฮะเมื่อพบเจอปั๊บผมก็ได้มี ได้พ่น สาร เพื่อไล่แมลงนะครับผม ก็ทำให้แมลงก็ได้หนีไปนะครับผม ดังนั้น มีความจำเป็นครับในการที่จะมา ตรวจสอบ นะฮะส่องทุเรียนตอนยามค่ำคืนครับ เพื่อที่ให้ เพื่อนๆได้ เรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ ลุงหนวดเกษตรออนไลน์ครับ หากเพื่อนๆเห็นว่ามีประโยชน์นะครับ ก็ กดไลค์กดแชร์นะครับกดกระดิ่งเพื่อคอยติดตามนะครับ ครับคลิปหน้าเจอกันครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ